และกลับมาที่เบรกนี้นะคะ เราจะได้เจอกับแขกรับเชิญของเรากันแล้วค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเขาจะมาตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวเองในอดีตผ่านรูปถ่ายนั่นเอง
อืม
จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากพี่ Le Fronce เพลงรูปถ่ายค่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถเข้ามาพูดคุยพร้อมหวีดหรือว่าแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักในรายการได้ที่ แฮชแท็ก YoungsterXLeFronce ได้ทุกๆแพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พี่เอเชียพร้อมดูยัง
อยากฟังมากเพลงเนี้ย
เออเพลงนี้เพราะจริง
อืม
เพราะว่าเราอืมแอบได้ยินมาเล็กๆอะ
ถูกต้อง
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูโชว์กันเลยค่ะ จากพี่ Le Fronce เพลงรูปถ่ายค่ะ
ตอนนั้นเธอมีความสุข มากแค่ไหนสุขมากใช่ไหมได้ ไม่รู้ว่านานเท่าไรที่ฉันนั้นไม่ได้ลองอยู่กับความเงียบงันกับตัวเองและใช้เวลา หยิบภาพที่ตั้งเอาไว้ไม่ได้มองว่าคนในนั้นเคยยิ้มกว้างเท่าไร น้ำตาที่ไหล ในตอนที่มองภาพถ่าย หัวใจอยากถามออกไป ตอนนั้นเธอมีความสุข มากแค่ไหนสุขมากใช่ไหมได้ยินเสียงเธอหัวเราะดังออกมาจากรูปถ่ายมันช่างสวยงามรอยยิ้มที่เธอทำหล่นหายถูกเก็บเอาไว้ในภาพที่ฉันนั้นอาจจะเผลอมองข้ามไป อยากกลับไปหา เธอ ต้องการจะกลับไปหา ทุกช่วงเวลาเหล่านั้นจะกลับไปกอดอีกครั้งและบอกว่าคิดถึงมากมายเท่าไร อยากกลับไปถามว่าในตอนนั้นเธอมีความสุข มากแค่ไหน สุขมากใช่ไหมได้ยินเสียงเธอหัวเราะดังออกมาจากรูปถ่ายมันช่างสวยงามรอยยิ้มที่เธอทำหล่นหายถูกเก บเอาไว้ในภาพที่ฉันนั้นอาจจะเผลอมองข้ามไป อยากกลับไปหา เธอ ตอนนั้นเธอมีความสุข มากแค่ไหน สุข มากใช่ไหม ดูเหมือนเธอนั้นหัวเราะออกมาจากหัวใจ มันช่างสวยงามรอยยิ้มที่เธอ ทำหล่นหายถูกเก็บเอาไว้ ในภาพที่ฉันนั้นอาจจะเผลอมองข้ามไป อยากกลับไปหา เธอ
และกลับมาที่เบรกนี้นะคะ เราจะได้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้แนะนำตัวทักทายแฟนๆเลย
สวัสดีค่ะ Le Fronce ค่ะ ศิลปินจากค่าย Universal Music Thailand ค่ะ
เย้
ยินดีกับเพลงใหม่ด้วยนะคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มาแค่เพลงเดียว
อืม
ใช่ จริงๆ มาเพลงใหม่ด้วย แล้วก็เป็น อัลบั้มเลยด้วย
เออวันนี้ขนเรื่องราวมาคุยกับพวกเราแบบเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ สองชั่วโมงไปเลยนะ
สองชั่วโมงไปเลยเหรอ
เฮ้ยยาวๆเลย
เออยาวๆไปเลย
นั่งเมาส์
เฮ้ย แต่วันนี้เราแต่งตัวได้matching กันสุดๆไปเลยล่ะ
จริง ๆแล้วเป็น member ลับสองคนเนี้ย
ถูกต้อง
มากันสามคนนะคะวันนี้
ใช่ คำถามที่เราสองคนอยากรู้มากๆคือที่มาของชื่อพี่ Le Fronce มันมาจากอะไรใช่
ว่าทำไมถึงชื่อ Le Fronce ใช่ไหมคะ โอเค เราจะเล่าเรื่องนี้กันอีกรอบนึงนะคะทุกคน <laughs> ค่ะที่ชื่อว่า Le Fronce เนี่ยมันเป็นเพราะว่าจริง ๆ ตอนแรกตั้งแต่เกิดมาวันแรกเนี่ยชื่อว่าฟรอง
อืม อืม
แต่ชื่อฟรองเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราเกิดมาวันแรกเสร็จปุ๊บคืนนั้นนะคุณพ่อฝัน แล้วคุณพ่อฝันว่าเราไปบอกคุณพ่อในฝันว่าเราอยากชื่อฟรอง
อืม
พ่อพ่อชื่อฟรองหนูก็ชอบนะสามรอบในฝัน
หรอ
ใช่แล้วแบบวันรุ่งขึ้นตื่นมาพ่อก็เลยบอกว่าเออเด็กคนนี้อยากชื่อฟรองก็เลยได้ชื่อฟรอง
อ๋
อืม
ใช่ ก็เลยเรียกชื่อฟรองฟรองฟรองมาต่อมันมีหลายอย่างฟองฟองแฟง
อ อ๋อ
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือฟรองแล้วทีเนี้ยพอเราจะมาทำศิลปินเดี่ยวค่ะ เราก็อยากจะมี pronoun สองคำแบบคำเรียกสองคำแบบ
อืม
อืม
อะไรสักอย่างแต่ไม่อยากเปลี่ยนความหมาย
อ่า
ก็เลยเติม Le ที่แปลว่า the ไปข้างหน้า ซึ่งความหมายเหมือนเดิมก็คือเป็นชื่อฟรองเหมือนเดิม
อ๋อ แค่เติมพยางค์แต่ว่าความหมายยังเหมือนเดิม
ใช่ใช่
เฮ้ยเลิศมากเลยอ่ะ คือเราเราสามารถไปเข้าฝันพ่อ
เราไม่เราไม่ได้สามารถเข้าฝันพ่อเราไม่ได้สามารถรู้ได้ว่าเราจะเข้าฝันพ่อ
ก็คือพ่อฝันอะ
เด็กผีบอกเป็น
เออ
เลยเหรอ
ผี
ไม่ใช่ <laughs> กำลังมาเกิดแล อย่างนี้
เกิดแล้ว
เกิดแล้วค่ะ
เอากันแล้ว
เกิดแล้วด้วย
เกิดแล้ววันหนึ่งใช่
เกิดแล้ววันหนึ่งเอออาจจะคุณพ่ออาจจะแบบต้องการความ
ใช่
เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยืนยันว่าอยากชื่อนี้จริงๆ พ่อเลยเก็บไปฝันเลย
เออแต่ชอบนะ แต่โตขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะโอเค ชอบชื่อนี้อะไรเงี้ย
อ๋อแต่มันมี story จริงอ่า
เรื่องราว
ใช่ แต่ว่าพี่ Le Fronce คือเพิ่งปล่อยอัลบั้มแรกเลยมันชื่อว่า
ค่ะ
Letter from the Past ใช่ไหมอยากรู้แบบว่าคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้ค่ะ
ใช่ อ่าโอเคเอ่ออัลบั้ม Letters from the Past เนี่ยเป็นอัลบั้มเดบิวต์อัลบั้มแรกของพี่ Le Fronce เลยก็พี่
อืม
Le Fronce
ได้เลย
ได้ ได
ติดแล้วเนี่ย
้
เรียกพี่เรียกพี่ โอเค ถึงไหนแล้วนะคะ
เป็นอัลบั้มแรกเลย
อ่าโอเค ใช่เป็นอัลบั้มแรก Letters from the Past คือมันเป็นการเล่าเรื่องราวความทรงจำจากอดีต
อืม อืม
ให้ฟังในปัจจุบัน
อืม
มันคือเหมือนแบบ Letters from the Past แบบว่าเหมือนจดหมายจากอดีตอะไรเงี้ย
อ่า
นี่ก็คือบทบทเพลงจากอดีต ความทรงจำความรู้สึกในอดีตที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วก็นำมาเล่าเรื่องราวเรียงร้อยพร้อมกัน แล้วก็ มันคือสิ่งนี้
อ่า แล้วคือมันเป็นเรื่องราวจากชีวิตจริงของพี่ Le Fronce ใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าเราเป็นคนแต่งเพลงเอง
อ๋อ
ทั้งหมดเลยใช
เลิศมาก
่
โห แต่ว่าแต่งเองมันจะยากหน่อย แต่อยากรู้ว่าในอัลบั้มเนี้ยชอบเพลงไหนมากที่สุด
ค่ะ ชอบเพลงไหนชอบเพลงนี้ค่ะ รูปถ่าย Polaroid
โอ้แต่ความหมายมันดีมาก
ชอบเพลงนี้
ดีมากและเพอมากจืริง
จริงๆอ่ะอ ม
คือต้องเล่าก่อนว่า เอ่อ Letter from the Past เนี่ยคือธีมรวมของมันเนี่ยคือธีมของรูปภาพ
อืม อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าเอ้าเรามีเพลงเนี้ยรูปถ่าย Polaroid ซึ่งมันคือแบบนี่คือธีมของ
ของอัลบั้ม
อัลบั้มนี้ใช่
ๆอืมแล้วมัน
อืม
ก็คือแบบ
เป็นความทรงจำด้วยเนาะ
ถูกต้องใช่เหมือนแบบว่าเราหยิบภาพหนึ่งขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราคิดถึงภาพนี้จัง
อืม โอ้
มันเคยเกิดขึ้นเมื่ออดีตที่เคยผ่าน
เป็นมุมมองน่ารักน่ารักไป
ใช่ แต่ชอบมากเลยนะ เพราะว่าชอบรูป Polaroid เหมือนกัน เพราะรู้สึกว่ามัน
จริงปะ
mood ที่เรามองมันกับเปิดถ่ายรูปในโทรศัพท์มันคนละ mood
ไม่เหมือนกัน
อันนี้
ใช่ใช่
กันอะ
จริง
ใช่
เออ ใช่
ใช่ไม่เหมือนกัน
อืม อ่ะ
อืม
และเห็นว่าอัลบั้มนี้เป็นการบันทึกการเติบโตระหว่างแบบตั้งแต่เด็กจนโตของพี่เลยคือ
อืม
ค่ะ
พี่แบบแต่ละช่วงแบบว่า คิดว่าเราเป็นคนแบบไหน ในแต่ละช่วงตั้งแต่อ่ะเด็กก่อนละกัน
<laughs> คิดว่าเราเป็นคนแบบไหนเหรอ
แบบมันต่างกันไหม
เออ เออยิ่งโตเอาเอางี้ดีกว่าเราว่าทุกคนเป็นเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือตอนเด็กๆเราจะเป็นคนที่
อืม
เอ่อก็เด็กอะเนาะเราจะไม่ได้คิดเยอะ
อืม
เราจะมีความสุขอะไรง่ายๆ
อ่าฮะ
เราจะหาความสุขอะไรง่ายๆรอบตัวเราได้แบบง่าย
อืม
เออตอนเด็กเรามีความสุขง่ายอืม
แต่พอเรา ใช่ พอเราโตขึ้นมาเหมือนความสุขนั้นมันแบบ มันมันเลือกอะ
อ๋อ
เราเริ่มคิดด้วยใช่
จริงไหม
จริง
ไหม
ใช่เหมือนเราแบบเอามันไม่ใช่แค่เราด้วยแหละมันคือแบบสภาพแวดล้อมสังคมรอบตัวเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าให้เราคิดว่าพอตอนเราโตขึ้นมาอะไรเปลี่ยนไปคือ
อืม
อ่าความคิดเยอะของเราแล้วกันความสุขของเรามันดูน้อยลงจากตอนเด็ก
อืม
อืมเพราะเราต้องจริงจังกับชีวิตมากขึ้น
เราเจออะไรเยอะขึ้นด้วย
ใช่มันมีหลายอย่างใช่
อืม
ใช่
เราเคยตั้งคำถามไหมว่าแบบพอเรารู้สึกว่าแว็บหนึ่งเรามีความสุข อีกแว็บหนึ่งเรารู้สึกว่า เอ้ยเรามีความสุขกับเรื่องนี้จริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมเราว่าถ้าอย่างนั้นนะถ้ามันเกิดคำถามใช่ปะแปลว่าความสุขอันแรกอะมันคือเรื่องจริงมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นและรู้สึกจริงๆ
อ่าเออ
อ่า
ถ้ามันเกิดคำถามครั้งที่สองแปลว่าอันนั้นอันนี้อันนี้สงสัยนะ <laughs> ถูกว่ามันอาจจะเป็นความสุขจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกกับมันแบบครั้งแรกแล้วโอ้ความสุข
<laughs> เออ เออเออเลิศแสดงว่าพี่
ใช่
Le Fronce เป็นคนที่แบบอ่ะจริงๆก็ไม่ได้เป็นคนคิดเยอะขนาดนั้น
อืม
เออแล้วแต่เรื่องค่ะ
แล้วแต่เรื่องอ๋อแล้วแต่ว่าเรา sensitive กับเรื่องไหนอะไรอย่าง
<laughs> ใช่
เออ
งี้อืมแล้วอัลบั้มเนี้ยมันคือการที่พี่
ใช่
Le Fronce เนี่ยเสนอความเป็นตัวเองสุดๆคือ
อืม
อืม
อยากให้ทุกคนรู้จักในความเป็นพี่ Le Fronce เลย
อืม
และคิดว่ามีเรื่องอะไรที่อยากให้ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆเราเป็นคนแบบนี้
เออที่เราไม่เคยบอกที่ไหนเออบอกไปก็ได้นะ
เออที่เราไม่เคยบอก
มาเล่าสู่กันฟัง
อ้าวแล้วหนูบอกได้เหรอไม่เคยบอก
<laughs> บอกหน่อย
<laughs> เออเป็นคนแบบไหนเหรอคะ
อืม
เออจริงๆแล้วตอนแรกคิดว่าตัวเองแบบว่า extrovert จ๋าหรือเปล่าที่แบบ
อืม
ชอบเข้าสังคมชอบเจอเพื่อนนู่นนี่นั่น
ดีดๆหน่อย
อ่าแบบชอบออกไปเจอเพื่อนเจอ
อืม
อ่า
สังคมข้างนอกอะไรเงี้ยพอไปไปมาๆอยู่เรื่อยๆเข้าห้องกลับบ้านไปเออมันเหนื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> มันเลยกลายเป็นแบบรู้รู้ตัวรู้สึกว่าแบบเออเรา
<laughs>
introvert บ้าง
อืม
ในแบบมุมที่เราอยู่ที่ห้องมุมที่เราไม่ต้องเจอคนอะไรเงี้ยเราก็จะมีมุมของเราเนี่ยมันเลยได้บั้มนี้ออกมาไงเล่าเรื่องของความเศร้าความคิดความรู้สึกอะไรเพราะว่า
อ่า อ่า
เขียนเพลงทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นในห้องที่สตูหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
เราจะรู้สึกภาพรวมของวันนั้นก็ต่อเมื่อเราอยู่คนเดียว
ใช่คือเหมือนมันได้เอ่อมันได้ตกตะกอนความรู้สึกและความคิดของเราจริงๆแล้วกัน
อืม อืม
อืมเหมือนแบบมันไม่เหมือนกันพอเราออกมาเราเจอคนเราก็จะแบบโอเคมันมีสิ่งหลายอย่างให้เรารู้สึกมากมายแต่พอเราอยู่กับตัวเองคนเดียวมันก็คือรู้สึกอย่างนั้นอะไรเงี้ย
เออ อืม เออจริง
แล้วอย่างนี้คือชอบตัวเองตอนเป็น introvert หรือว่า extrovert มากกว่ากัน
ทั้งคู่เลยค่ะ
อืม
อืมเป็นสองสไตล์ใช่ไหม
ได้ได้คนละแบบใช่ใช่แบบพักบ้างดีดบ้างอะพักบ้างอะไร
อืม ผัดผัดกันไปอะไรอย่าง
เออ
ใช่ใช่
งี้เออ
กลับมาที่คอนเซปต์ของเพลงนี้กันบ้างดีกว่า
ค่ะ
อืม
รูปถ่ายคือมันเพิ่งปล่อย เอ็ม วี มาด้วยเรา
ใช่
รู้สึกไงกับคอนเซปต์นี้คะ
เรารู้สึกว่าภาพของใน เอ็ม วี อะค่อนข้างชัดมากๆ คือการที่เราเห็นภาพ Polaroid
อืม
คือ เอ็ม วี มันจะเป็นแบบโอเคเห็นภาพ Polaroid ของเรากับ
อืม
คนคนหนึ่งที่เราเคยมีความสุขด้วยกัน
อืม
อืม
แล้วภาพนั้นน่ะกับสถานที่ตรงเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นตรงนี้แบบมันเคยมีความสุข
อืม
แล้วแบบความสุขตรงนั้นมันก็หายไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
เรารู้สึกมันค่อนข้างที่จะเล่าเรื่องอย่างตรงไปตรงมา มันชัดมากๆใช่ทั้งเพลงทั้ง
ใช่มันชัด ชัดมาก
เอ็ม วี คือ
อืม
ดูยังไงยังไงก็เข้าใจว่าต้องการจะสื่ออะไรใช่
โอ้
อืม
จริงแล้วเพลงเนี้ยมันก็คือพูดถึงบทสนทนากับตัวเองในอดีตนะเนาะที่แบบบางทีเราก็ละเลยไป
ใช่
อืม
อืม
ถ้าพี่ Le Fronce กลับไปบอกกับตัวเองในอดีตได้สามอย่างจะบอกว่าอะไร
หูจะ
วันนี้ดีทอกมากเลยอ่ะ
เออวันนี้
<laughs> ใช่ปะ
เออ
ฟิล deep talk อ่ะ
หนู ตั้งแต่คำถามที่หนูเห็นหมดแล้วหนูบอกโอ้โห deep <laughs> อยากบอกตัวเองในอดีตว่าอะไรเหรอคะสามสามข้อเลยเหรอเยอะจัง
<laughs> อืม สามข้อ
เออสามคำไหมอ่ะสาม
อืมสองคำสอง
อ่ะสามสาม
คำ
อ่าสามคำสามคำ
คำอ่ะ
หรือหนึ่งประโยค
อืมอุ๊ยนึกไม่เอาเอาสามประโยคดีกว่าสามคำยากเกิน <laughs> สามอย่าง
อ่ะสามอย่าง
อ่ะสองอย่าง
โอเคเอ่ออยากจะบอกว่า เอ่อทำในสิ่งที่ตัวเองชอบต่อไป แล้วสักวันเขาจะตอบแทนคุณเอง
อืม อืม
อืม
เรื่องนี้เราเชื่อมากเลย ตั้งแต่เราเด็กจนโตเรายังเชื่อคำนี้อยู่ว่า
อืม
ถ้าเราไม่ทรยศกับอะไรสักอย่างอะสิ่งนั้นเขาก็จะตอบแทนเรา
อืม
เหมือนเนี่ยแหละเราชอบร้องเพลง
อ่ะ
เราเขียนเพลง
อืม
เราแต่งเพลง มันก็จะมาหาเรา
แล้วเป็นสิ่งที่เราชอบมันก็มีความสุขต่อไปอ่ะ
อืม
ใช่
ตอนนี้คือเหมือนนั่งอยู่กับ life coach รู้ป่ะ
ไลฟ์โค้ชวันนี้แบบวันนี้เรา
แบบ feel life coach
พา
ดูแบบสงบ
อะ
น้องๆมา deep deep
สงบ
แต่คือชอบ
talk ตอนเนี้ย
เราก็ได้ความรู้นะ
มากเป็น mood ใหม่ๆมาก
เออเป็นมูดใหม่
ใหม่
เออ เป็น mood ที่แบบมันไม่เคยเกิดขึ้น
เป็นวันที่ดี
ๆจริงเหรอคะ
อ่ะเออ ปกติคุยเรื่องเพลงก็จะแบบเออเอากันเอากัน
ๆเออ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 อ่ะ
แต่วันนี้พวกหนูแบบเหมือนได้นั่ง deep talk กันตกตะกอนความคิดกันอะไรอย่างเงี้
ถูกต้อง
เกี่ยวเรื่องการใช้ชีวิตใด
ย เออ ใช
ไลฟ์สไตล์ใดๆอะ
่
ข้อสอง
อ่ะ ข้อสอง
อยากจะบอกว่าเอิ่มเอาเมื่อกี้จะพูดอะไรเราลืมเลยเห็นไหม <laughs> อยากจะบอกว่าอืมให้รักตัวเองเยอะ
ๆอืม
อืม
ๆ ใช่ เรารู้สึกว่าข้อนี้สำคัญมากๆไม่ใช่แค่กับตัวเองอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าพอเรารักตัวเองอ่ะ มันแบบเอฟเฟกต์ถึงคนที่แบบอยู่รอบตัวเราด้วย
อ่า
ทุกอย่างดีขึ้นอะไรอย่าง
ใช่
ใช่ใช่
นี้
ทุกอย่างการกระทำทุกอย่างเลย คือแบบเรารู้สึกว่าการรักตัวเองมันมีหลายแบบ
อืม
อืม
มากๆมันไม่ใช่แค่แบบว่าฉันรักเธอนะ
อืม
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นไง แต่คือมันมีหลายรูปแบบแล้วแต่คนไป
อืม
เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองเพราะอะไรอะไรเงี้ยถ้าถ้าสมมติอย่างเรา เรารู้สึกว่าเราอยากจะส่องกระจกมองตัวเองในทุกๆวันแล้วรู้สึกว่า เออ เราชอบผู้หญิงคนนี้
เอ
อืม
นี่คือวิธีการรักตัวเองที่เราแบบบอกตัวเอง
อ ทุกคนต้องมีอืมทุกคน
อันนี้ใช้ได้กับทุกคนนะอันเนี้ย
ใช่
ต้องคิดแบบนี้
ใช่ใช่
อันนี้ดีมากๆอีกสักข้อ
อีกอีกสักข้อหนึ่งเผื่อพวกหนูเอาไปใช้ได้
โอเคได้ อีกสักข้อหนึ่งก็คือรู้สึกว่าอืมอย่ายอมแพ้ค่ะ
<laughs> อืม
บอกตัวเอง อย่ายอมแพ้นะ Le Fronce
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่ายอมแพ้ของคนเราไม่เหมือนกันนะคะอย่างพี่หนูอย่างเงี้ยเขาไม่เคยยอมแพ้เลยเลยค่ะว่าถึงเขาจะผิดแต่ว่าเขาก็ไม่เคยยอมแพ้
ใช่ ค่ะ
สู้
<laughs> เพราะเขา
เขาจะสู้
สุดใจ
เพราะเขาจะบอกกับตัวเองตลอดว่า
ฉันไม่ผิด
อย่ายอมแพ้อย่างงี้
ฉันไม่ผิด
ฉันสู้นะ
เออฉันไม่ผิด
เออ ไม่ผิดถูก
โอเค น่าจะไม่เหมือนกันจริงๆ
ไม่เหมือนกัน
เออไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
อืม
<laughs> ก็คือของพี่เราฟังก็คือต้องสู้ต่อไป
โอ
ใช่ คือเหมือนเรารู้สึกว่ามันมีหลายอย่างมากๆกว่าที่มันจะแบบเกิดสิ่งนี้ขึ้นละกัน
อืม
Letter from the past หรือว่า Le Fronce เอง
อืม
หรือว่าอะไรก็ตามแต่ คือมันผ่านเรื่องราวในชีวิตอะไรที่มันค่อนข้าง แต่ละคนชีวิตก็จะไม่เหมือนกันแหละแบบว่าเจออุปสรรคอะไรได้ไม่ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
สำหรับเราก็จะมีทั้งดีแล้วก็แบบไม่ดีสุขทุกข์บ้างไปอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็รู้สึกว่าแบบอยากบอกตัวเองว่าเฮ้ยสู้ๆแกทำได้
เออ
เออ
ทุกอย่างทำให้เราเติบโตขึ้น
เลิศ ถูกต้อง
ใช่ ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
ปัญหาทำให้ฉันเติบโตของจริง
เออ
เห็นไหมวันนี้ได้คุยอ่ะ คือรู้เลยว่าพี่เราฟองคือแบบตั้งใจที่จะแต่งทุกเพลงแล้วก็เข้าใจมันจริงๆ
อืม
คือลงไปถึงขั้นแบบเป็นนางเอก เอ็ม วี เอง
โอ้
เอ็มวี
เออ ทุกเอ็มวี
<laughs> ทุกเอ็ม
คือเล่นเองเลย
วี
เป็นไงคะแบบสนุกกับ part acting ไหม
เออ เออ
รู้สึกมันยากไหม
คือจริงๆอ่ะตอนแรกเรามีความคิดความคิด <laughs> เรามีความคิดเรารู้สึกว่า part acting เอ่อการแสดง
อืม
กับดนตรีที่เป็นนักร้องเนี่ยไม่เหมือนกัน ตอนแรกเราคิดอย่างนั้นแต่กลายเป็นว่าเรามาดูดีๆแล้วเนี่ยมันคือการถ่ายทอดเหมือนกันแค่คนละแบบ
อืม อ๋อ
การแสดงก็คือการถ่ายทอดผ่านบทเนาะ
อืม
เราท่องบทเราถ่ายทอด character ตัวนั้นออกไป
อ่านบทอืม
ของเราก็เหมือนกันศิลปินเราถ่ายทอดเนื้อเพลงเนื้อหาความรู้สึกของเพลงเพลงนั้น
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้ายิ่งเราเป็นคนแต่งเพลงเองอย่างเงี้ย มันยิ่งแบบรู้อะว่าเราจะพูดอะไรใช่
รู้ว่าต้องถ่ายทอดยังไง
อืม
แล้วการที่เราเล่น เอ็ม วี เองเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ยากสำหรับเราเพราะว่ามันคือเพลงเรา
อืม
อันนี้จริง
สุดๆไปเลยวันนี้
เราเข้าใจตัวเองมากที่สุดไง
เออ
อืม
ใช่
ใช่
ก็คือวันนี้เราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วเออ
ใช่เราเบรกหน้านะคะ เราจะมี challenge สุดๆให้แข่งกันสองคนละกัน เออ
อุ้ยไม่เล่นเหรอ
เออ และกลับมาที่เบรกนี้นะคะเราก็มี challenge สุกๆจากฮานามิมาเล่นกันค่ะซึ่ง challenge ของเรามีชื่อว่าอะไรคะ
ขอสามคำ challenge นั่นเอง
เออขอสามคำนี้ไม่ได้แบบพูดสามคำไว้เฉยๆนะเพราะเราจะมีคำถามเกี่ยวกับวงการเพลงให้พี่ Le Fronce แข่งกับเอเชียในการตอบก็คือต้องตอบทั้งหมดสามคำตอบนั่นเองอืม
อืม ใช่ ก็คือตอบสามคำถาม ใช่ ใช่
พร้อมไหมคะ
ค่ะ
ถ้าแพ้มีบทลงโทษด้วย
ว้ายจริงปะเนี่ย
จริง
คืออะไรเหรอคะ
อ่ะบอกก็ได้ว่าบทลงโทษคือให้ทำท่าน่ารักน่ารักใส่กล้องสองช็อตได้ไม่
โอ้ยไม่ต้องทำ
เออ
กดดัน
น่ารักอยู่แล้ว
เอออันนี้อันนี้อันนี้ทำแล้วนะ
อุ้ย เออ นี่ทำแล้ว
เออ
<laughs> มามาพร้อมเลยหรือเปล่า
มา
โอเค มาค่ะ
อ่า
จับจับหูเนาะจับจับจับหูเออจับหูแล้วยกโอเค
จับหู จับหูก็ได้อะ แล้วถ้ารู้ปุ๊บ ยกเลย โอเค
โอเค
มา ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ขอชื่อเพลง T-pop สามชื่อ
เพลงเอ่อ You Like Me Too
อ่าหนึ่ง ละ
You Like Me Too ของ Thanks ค่ะแล้วก็เอออ้าวอ้าว
ยังไง ยังไงแย่งไหมแย่งได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยมา
โอ้เราแย่งได้ลูกแย่งได้
เออแย่งได้
แย่ง
อ่ะแย่ง
ยังไงบ้าง
เอ่อหยดน้ำตา โฟร์อีฟ ค่ะ
อ่า
เอ่อเพลงใหม่ของ Lust ค่ะ เอ่อ Sticky
อ่า
แล้วก็เพลงสุดท้ายค่ะ เอ่
อุ้ยยังไง
อ เพลงของพี่วีค่ะ Wanna Be Yours
เออ อ่า
โอเค ผ่านแล้วหนึ่ง
แล้วไหนบอกว่าเครียด
<laughs> แต่นำหนึ่งคะแนนแล้ว
แต่นับหนึ่งแล้วนะ
อ่ะ ไม่รอช้าไปข้อต่อไป ขอชื่อเพลงของ Le Fronce สามชื่อค่ะ
โอ้โหเอาเลย
โอ๊ยอ้าว เอ่
เอาเลย
อยากไหมคะ <laughs> ชื่อเพลงของ Le Fronce สามชื่อรูปถ่าย Polaroid ค่ะ
อืม
ฝันที่ไม่เคยจริงค่ะแล้วก็ถ้าเราไม่ห่าง
อืม
Wish You Were Here
เออ
เอ๊ะ สองคะแนนแล้วนะ
สองคะแนนแล้วมา
อ่ะ ไปที่ต่อไป
จับหู
ขอชื่อศิลปินไทยที่ขึ้นขึ้นต้นด้วยออ่างสามชื่อ
อิงรังทรเอ่อเป็นอะไรอยู่วะเนี่ยเฮ้ยเอ่อ เฮ้ย
ออกหรือเปล่า
ข้ามไหมหรือยังไง
คิดออกไหมทั้งคู่หรือข้าม
เออ
ออ่างเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ช่วยกันไหมเราช่วยกัน
เออ <laughs> เราช่วยกันเนาะ
หรือข้ามไหมหรือข้ามไหมมีหลายข้อ
เราช่วยกันไหม
เออ มีหลายข้อนะ
นะ
เออเราข้ามไปล่ะ
แล้วไม่ชื่อแต่ละชื่อที่ขึ้นมามันไม่ใช่ไง
เออมันไม่ใช่อ่ะอ่ะข้ามข้าม
อ่ะงั้นข้าม ขอชื่อศิลปินเดี่ยวไทยหญิงสามชื่อ
เดี่ยวไทย
หญิ
เดี่ยว
เดี่ยวไทยหญิงอ่ะ
ใช่
เออฟัง
โบกี้ไลออนค่ะ
อ่าฮะ
วีวิโอเลตค่ะ
อ่าฮะ
Le Fronce ค่ะ
เออ
เออ
นี่เฮ้ยสามคะแนนแล้วนะ
สามคะแนนแล้วอะ
วันนี้นะสามคะแนนแล้วนะ
เอามามามา
อ่ะ
ทำไงอะ
ขอชื่อวงดนตรีของไทยสามวง
เจอฟ้องค่ะ
ไททศมิตรค่ะ
อ่าฮะ
ทีมดาวค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็
แล้วก็
เอเชีย
เอ๊ะ
ยังไง
แล้ว
ฮะ
ยังไง
ก็
ฮะ
ยังไง
ฮะ
Tilly Birds ค่ะ
อ่า
เอาไปเลย
มากันที่แรปเปอร์สามชื่อ
โอ้โห
เอเชียต้องได้แล้วปะเอเชีย
เอฟฟิโล
เออฮะ
ยังโอม
ยังเออ
แล้วก็ให้บ้าเอลอิลสลิก
เออ
เออ
ได้ มา
มันเป็นสายเราปะ
ชื่อ
เออ
<laughs> วงเคป๊อปสามชื่อ
เอเชียครับ
แบ็คพิงก็เซเว่น บี ที เอส
โอเค อ่ะ ไปต่อ ร้องเพลงอะไรมาก็ได้สามเพลง
โอ้โห เราไม่กล้าลง
อ่ะ ใครใครอยากลอง
ไป อ่าเราเราเรา
มามามา
เอาเลย
อ่ะตอนนั้นเธอมีความสุขมากแค่ไหน สุขมากใช่ไหมได้ยินเสียงเธอหัวเราะดังออกมาจากรูปถ่ายมันช่างสวยงาม
อ่าเป็นหนึ่งเพลง
อ่ะหนึ่งแล้ว
แล้วนี่จะให้ร้องตอนแรกอายเลยนะ
ยังคงเป็นเธอที่อยู่ในใจ ไม่เคยจะหายไปไหน ให้ฉันลืมเธอแล้วไปมีใครก็ยังทำใจไม่ได้
เอออีกหนึ่งอีกหนึ่ง
คนในใจ ถ้าวันนั้นเรายังได้เจอกันเหมือนเดิมยังส่งยิ้มกัน พูดคุยกันเหมือนวันเก่า
เอ๊
เออ
ถ้าเราไม่หาย
โอเค
เอาไปเลยวันนี้ต้องให้จริงๆ
ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
อืม
บอกข้อดีของตัวเองสามข้อ
เอเชียไม่หรือ
อายว่ะ
ยังไง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเออ ข้อดีของหนูนะคะ
อ่ะ
หนูเป็นคน ใจเย็นค่ะ
เออ
แล้วก็เป็นคน
เขากัดศอกคนพูดหมดเลยนะใจเย็น
เป็นคนใจเย็นค่ะ แล้วก็เป็นคนพูดเพราะ
พูดเพราะ
แล้วก็เป็นคนจิตใจดี
โว้
นี่ไง
ว
สามข้อนี้ยกให้เลย
ยกให้ปะ
ยกให้เลย
โอเค
อ่ะ แต่คะแนนออกมาแล้ว
ข้าออกมาแล้วว่าไง
อืม
ค่ะ
พี่ฟองชนะนะคะ คือได้ไปทั้งหมดห้าคะแนนเออ
เย้ วันนี้ต้องให้จริงๆใช่
เออนี่เขาเก่งจริงๆอ่ะคนนี้
วันนี้เก่งจริงบทลงโทษทำท่าลองทำไหม
อ่ะบทลงโทษ
ต้องทำอาทำ
ต้องทำ
<laughs> สองช็อตอ่ะ
สักหนึ่งช็อตหนึ่งช็อต
อ่ะสักหนึ่งช็อตถ้าน่ารักน่ารักนะคะ
อ่ะหนึ่งช็อต
เออ
เออ อ่ะโอเคค่ะ อ่ะสองแล้วอ่ะ
อาจจะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่เลอฟองของเรานะคะ ฝากช่องทางการติดตามหน่อยแล้วกันค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ฝากช่องทางการติดตามนะคะ Le Fronce ค่ะ ที่ช่อง L E F R O N C E ค่ะ แล้วก็สามารถฟังเพลงอ๋อกล้องนี้สินะคะ <laughs> แล้วก็สามารถฟังเพลงนะคะ เพลงใหม่ของ Le Fronce เพลงรูปถ่าย Polaroid ค่ะ ได้ทุก streaming platform เลยค่ะ แล้วก็ เอ็ม วี ปล่อยให้ทุกคนได้ชมกันแล้วในช่อง YouTube ของ Le Fronce แล้วก็อย่าลืมอัลบั้มค่ะ Letters from the Past ค่ะ สามารถไปฟังเรื่องราวต่างๆ ในอัลบั้มนี้ได้เลย
เย
เย้ เดี๋ยวกลับไป้ฟังเลย
ใช่ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เลอฟองมากๆเลยค่ะ ที่มาพูดคุยกันแล้วก็มาเล่นเกมสนุกๆกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณฮานามิด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก
ที่มี challenge สนุกๆมาให้พวกเราเล่นกันในวันนี้ค่ะ
งั้นพวกเราขอฝากช่องทางการติดตามของพวกเราด้วยแล้วกันนะคะฝากติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TikTok Instagram ทางช่อง Mono twenty-nine Music Station ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่เสียดายมาก ๆ เลยที่วันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วในรายการ Youngster Idol Chit Chat รายการที่ชวนเพื่อนๆมา chit chat กับแขกรับเชิญกันแบบ Exclusive สุดๆ แถมยังมีโชว์ปังๆเตรียมมาฝากเพื่อนๆกันอีกด้วย
และสามารถพบกับพวกเราได้ทุกวันพฤหัสหกโมงเย็นเป็นต้นไปเลยค่ะ
ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า Music Station สาม บี บี Giga ที วี กด สองศูนย์สอง AIS Play กด สามศูนย์สี่ และเรานะคะก็ยังมีไลฟ์สดในช่องทางของ Facebook ของ Mono ยี่สิบเก้า Music Station แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง MONOMAX นั่นเองค่ะ
เอ๊ะและสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ